สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องคอร์ดโทนนะครับ คอร์ดโทนก็คือคอร์ดที่เกิดจากสเกลนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้จักสเกลนะครับ ไปดูได้ที่คลิปก่อนๆนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นสเกล C นะ นะครับผม สเกล C ไม่ไม่มีตัวไหนติด sharp ติดแฟลตเลยนะครับผม วิธีการก็คือเหมือนกับให้เรากดตัวเว้นตัวนะครับผม อย่างเช่น โด ตัวเรไม่เอา ตัวมี ฟาไม่เอา ซอน นะครับผม นะ แล้วเราก็เรียงไปตามสเกลเลยนะครับผม โอเคครับ อันนี้อาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากสเกล G จะมีหนึ่ง sharp นะครับ ก็คือ F sharp เนาะ มีคีย์ดำหนึ่งคีย์นะครับผม ให้เราเอานิ้วตั้งที่ G เหมือนเดิม ครับผม คอร์ดแรกก็คือ G นั่นแหละ คอร์ดต่อไปคือ ก็ขยับได้เลยครับ A minor คอร์ดต่อไปคือ อย่างนี้ผิดนะฮะ เพราะว่าอย่าลืมว่า G จะต้องมี F sharp ด้วยนะครับผม อ่า คอร์ดต่อไปคือ คอร์ดต่อไปคือ อย่างนี้ผิดนะฮะ เพราะว่าเราต้องมี F sharp ด้วย เพราะว่าเราอยู่ในบันไดเสียง G เนาะ โอเค ต่อไป ครับผม มันคือการกดตัวเว้นตัวนั่นแหละ ตามสเกลของเราเลย แล้วก็เรียงเรียงขึ้นไป มันจะได้คอร์ดประเภทต่างๆ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู คอร์ดแรกก็จะได้คอร์ด G major นะครับผม คอร์ดต่อไป จะ A major หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ คอร์ดต่อไปคือ A minor นะครับผม จำไว้ว่าคอร์ดหนึ่ง major คอร์ดสอง minor คอร์ดสาม minor คอร์ดสี่ major คอร์ดห้า major คอร์ดหก minor คอร์ดเจ็ด dim คอร์ดแปดหรือว่าหนึ่งก็คือ major นะครับผม คอร์ดโทนเนี่ยก็คือพื้นฐานของเพลงทั่วไปทุกๆเพลงเลยนะครับ เพลงป๊อปที่อยู่บนคีย์ G ก็จะเล่นคอร์ดพวกนี้ฮะ ไม่มีทางเล่นแบบคอร์ดแปลกๆ อย่างเช่น คอร์ดสองควรจะเป็น A minor ถูกไหมครับ เขาก็จะไม่ไม่มาเล่น A major แน่นอน เพราะว่ามันจะฟังดูหลุดจากสเกลนะครับผมก็คือเอาสเกลเป็นพื้นฐานตั้งตั้งไว้ แล้วเราก็ทบทบซ้อนแนวตั้งมันขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเป็นคู่ สาม คู่ ห้า อันนี้ก็เหมือนกันเอาตัวที่ สอง ตั้งไว้ แล้วเราก็คู่ สาม คู่ ห้า ของมันนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมยกตัวอย่างอีกนะครับผมเป็นยากๆเลย คีย์ E แล้วกัน คีย์ E สเกล E มีติดเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ sharp นะครับผมติด F sharp G sharp C sharp D sharp C sharp เนาะโอเคสเกล C เอาตัวที่ หนึ่ง ตัวที่สามอ่าของตัวที่ ห้า ก็จะได้คอร์ดหนึ่งคือ major นะ ถูกต้อง คอร์ดสอง minor คอร์ดสามนะครับ อย่าลืมตัว sharp ของมันทั้งหลายนะครับ เอามาด้วยนะ minor นะครับ คอร์ด C major นะครับ คอร์ดห้า major คอร์ดหก minor คอร์ดเจ็ด dim แปดหรือหนึ่ง major เห็นไหมครับว่ามันเท่ากับ G เหมือนกันเลย คอร์ดสอง minor สาม minor เจ็ด dim อะไรเงี้ยเหมือนกันเลย เหมือนกับคีย์ G ที่เราหาเมื่อกี้เลยนะครับผม เพราะว่ามันเท่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพลงไหนอยู่บนพื้นฐานของสเกล major คอร์ดก็จะออกมาเป็นแบบนี้แหละฮะ แน่ๆ แน่นอน ยกเว้นกรณีพิเศษคือการยืมคอร์ดหรือว่าพวกการใช้คอร์ดนอกคีย์นะครับ อันนั้นก็ดูกันเป็นกรณีไปว่ามันสามารถใช้ได้ตรงไหนบ้างนะครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเรารู้เรื่องนี้นะครับผมเราจะหาคีย์เพลงได้แล้วก็เปลี่ยนคีย์เพลงได้นะครับ โอเค เรามาลองหายากๆเลย B flat นะ B flat ก่อนอื่นเราต้องคิดสเกล B flat ขึ้นมาก่อนนะฮะ โอเคครับ B flat แล้วก็เอาคู่ สาม คู่ ห้า ของมันมาเรียงกันเลย เหมือนเอาสเกลมาทบกันเลยฮะ คอร์ดหนึ่งก็ได้ B flat major คอร์ดสองก็ได้ C minor คอร์ดสามก็ได้ D minor คอร์ด สี่ ก็ได้ E flat major นะครับ คอร์ดห้า ได้ F major คอร์ดหกครับได้ G minor นะครับ คอร์ดเจ็ดได้ A dim คอร์ดแปดหรือหนึ่งนะ ก็คือ B flat major เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็คือที่มาของคอร์ดเลยนะครับ แต่ว่าเราจะใช้วิธีการนับนิ้วเอาก็ได้แบบที่เคยสอนไปครั้งก่อนนะ นับนิ้วเอาก็จะไวกว่าเหมือนกัน อันนี้คือที่มาที่ไปนะครับว่าคอร์ดมันมาจากไหนนะ Chord Tone ก็คือการทบๆกันของสเกลนี่แหละครับ อีกสักอันหนึ่งคีย์ F major แล้วกันนะครับผมก็เอามาทบกันเลย คอร์ดแรกได้ F major คอร์ดที่สองได้ G minor คอร์ดที่สามได้ A minor คอร์ดที่สี่ได้ B flat major คอร์ดที่ห้าได้ C major นะครับ คอร์ดที่หกได้ D minor คอร์ดที่เจ็ดอย่าลืมนะ มันมี B flat ด้วย เราจะเล่น B ธรรมดาไม่ได้ ได้ E dim คอร์ดที่หนึ่งก็ได้ F major นะครับผมสำหรับเรื่อง Chord Tone วันนี้นะครับผมก็มีประโยชน์อย่างมากนะครับในเรื่องของการหาคีย์เพลงต่างๆ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเห็นคอร์ดเพลงมาชุดหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันคีย์อะไรนะครับ แต่ว่ามันมีคอร์ด A minor มี B minor มี F sharp dim มี C major มี D major มี G major เราก็รู้ได้เลยนะครับว่ามันอยู่ในสเกล G นะครับผมนะทีนี้เวลาเราจะเปลี่ยนคีย์เราก็เปลี่ยนได้ง่ายๆเลย เราก็จะลดลดได้กี่คีย์ก็แล้วแต่แล้วเราก็จะเหมือนเดิมคอร์ดสองก็ต้องเป็น minor คอร์ดสามก็ต้องเป็น minor คอร์ดเจ็ดก็ต้องเป็น dim นะในระยะห่างเท่าๆกันเหมือนเดิมนะครับผมประโยชน์อีกอย่างหนึ่งสำหรับนักแต่งเพลงเลยนะครับ หรือว่าคนที่คิดจะเขียนเพลงนะ ไม่รู้จะเอาคอร์ดไหนมาเขียนเพลงเขียนทำนองถูกไหมฮะ เราก็จะตั้งต้นด้วยคีย์ที่เราอยากได้ก่อนนะครับผมแล้วเราก็พอได้คีย์แล้วเราก็หาสเกลนั้นๆนะครับผมแล้วเราก็เอามาทบๆกันก็จะได้เป็น Chord Tone ของคีย์นั้นถูกไหมฮะเราก็แต่งเพลงจากคอร์ดพวกนั้นแหละฮะเอามาเรียงได้ตามใจชอบได้เลยนะครับผมครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ